สวัสดีค่ะ ตามหัวข้อเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้มีข่าวเยอะแยะมากมายสำหรับธุรกิจ พวก การลงทุนนู่นนั่นนี่ เทรดนั่นนั่น เทรดนู่นนั่นนี่ อยู่เมืองนอกก็มีคือกัน แล้วก็จะมาพูดถึงว่า เอ่อ ตอนนี้สถานะคือเพื่อนนะคะ เพื่อนฝรั่ง เมื่อก่อนเป็นแฟนกัน คือตอนนี้จะพูดถึงเรื่องธุรกิจที่ กำลังโด่งดังอยู่ตอนนี้ แล้วก็โด่งดังมาแต่ไหนแต่ไร และก็ยังมีคนเข่า อยู่เรื่อยๆ วันนี้มีนัดกับหนุ่มพม่าเหรอคะ แม่อยากจะฝากอะไรถึงพี่ประยุทธ์ เออเออเออหลังๆนี่มันเป็นข่าวเอียงก่อเห็นเขาก้าวว่าเดี๋ยวอย่าลืมข่าวประยุทธ์ คือเป็นอะไรตอนนี้ คืองงอยู่ อันนี้ไม่ทัน ทันแต่ข่าวพิงกี้ แม่อรดีแม่หนูใช้แล้ว ไปกับฝรั่งถือผู้ชายซี่แล้วทีนี้มันจะเลียกีพอเห็นงู มันเลยถีบหนูออกห้องเลยค่ะ เอาเขากับเขาหวังจะ sleep with real lady เนาะ real lady เธอมีงู เธอก็ต้องบอกว่ามีงู เธอไปโกหกเขาหรือเปล่า เธอไปโหลดรูปในอินเทอร์เน็ตมาแกล้งเขาหรือเปล่า เศร้าด้วยนิสัยน่ะนะ มีงูก็ต้องบอกมีงูนะคะ ผู้ชายที่เขาชอบก็มีค่ะ เป็นไงล่ะคะ ดีต่อเขาบ่เอิญรอบพ่ออยู่ใต้ตึกมัน เอาตะบองทุบกี่เธอทุบงูเธอ มนหีใหญ่ เธอขอมนหีใหญ่ มวย สิไปขอยังยากไปให้เขาฉีดให้นั่นน่ะ ฉีดไขมันน่ะดูดเอาไขมันหน้าท้องเธอน่ะไปฉีด โหนกกีเธอนั่น มนหยังมันกับบ่เฮ็ดให้ มันบ่มีมนเฮ็ดให้นมใหญ่กีใหญ่โหนกใหญ่มันบ่มีดอก มันมีแต่ให้เขาหลอมละลายในหัวใจเขาให้เป็นหนึ่งอันหนึ่งอันเดียวกัน ให้มีความหลงไหลในตัวเธอเห็นงามไปเบิดบ่ซุ่มตะกี้เธออยู่นั่น เธอเดินไปห้างนี่ เธอจะเอาไปทำไมมนหีใหญ่ เธอย่างไปห้างนี่ ผู้ชายเขาบ่ได้เบิ่งกีเธอเด้ เขาดูออร่าบารมีในเบ้าหน้าเธอ ใหญ่บ่ใหญ่เธอปิดจอบอยู่กลางเส้นทันให้ได้ก็แล้วกัน ไปโฟกัสเนี่ยเจ้าของที่ดูดีออร่าบารมีออก ถ้าเขาไม่ชอบเธอ ถ้าเธอย่างไปห่างอะเธอไปเล่นเส้นทัน เพราะว่ากีเธอมันอยู่ในกางเกง ผู้ชายจะบ่มีโอกาสได้เห็นเลย แต่ถ้าเขารู้สึกเหม็นขี้หน้าเธอ เธอย่างไปเส้นทัน เขาเหม็นหนาเธอเห็นหนาดิหมวยเพื่อจะเป็นบ่ถือท่าอะไรบ่ขอฮอดเบอร์ เขาบ่เอิ้นกินเขาเขาเขานั่งกินกาแฟอยู่แก้วละสามสิบบาทถือๆเขาบ่เอิ้นกินซ้ำอันนี้ก็ไม่ได้ไปต่อ เขาก็จะไม่มีสิทธิ์ได้ดูกีเธอเลย กีเธอจะใหญ่เท่ากระด้งก็ตาม เธอจะมีมนต์ดีมีอาถาอาคมที่เลิศล่านภาอะไรก็ตาม กีเธอจะใหญ่เท่ากระด้งใหญ่กว่าเตาก็ตาม นี่ก็ถวยกาไก่แล้วก็แล้วแต่เขาจะไม่มีโอกาสได้ดูเลยเธอทำวันนี้ให้ดีที่สุดทำบ่ายนี้ให้ดีที่สุดนั่นก็คือการไปเจอผู้ชายเดินผ่านผู้ชายให้เขาปิ๊งเธอให้เขาเห็นออร่าบารมีเธอให้รู้สึกว่า ดวงสมพงษ์กันดูแล้วเอ็นดูอุ้ยคนนี้น่ารักจังเลย อ่ะอันนั้นค่อยว่ากันอีกที โนกี้จะไม่ใหญ่ก็ช่างเขาก็จะรักรักเพราะว่าเขาหลงในมนต์เสน่ห์ของเธอเปิดเลยว่าไรทีแม่อะ เธอลองอัพพูดตรงๆเธอเปิดกีไม่ว่ากีเธอจะใหญ่แค่ไหนก็ตาม ไงก็รอดจักรยานกะซามเธอไปเปิดกีอยู่กลางเส้นทันที่ล่ะ เธอจะได้ไปต่อไหม เขาจิบว่าเธอเป็นประสาทหีเชี่ยวอยากได้ผู้ชายเปิดกีอยู่ห่างเส้นทัน เขาจะลงข่าวเลยเธอจะมีที่ยืนในสังคมไหม ผู้ชายเขาจะกลัวเธออย่าไปเปิด ไปเปิดเลยไม่ได้ กีไงปันได้เขาก็ย่าน เดี๋ยวจะมาพูดถึงเรื่องว่าแฟนเก่ามาดามไปรยาตอนนี้อยู่ไหนคะคนที่ว่า เป็นแบบเศรษฐีมือใหม่มันมีคนที่เราไม่ค่อยได้พูดถึงเขานะคะมีคนหนึ่งก็คือตอนนี้เขาเคยทำโปรเจกต์ที่เกี่ยวกับ ระดมทุนไปลงทุนที่ดูไบนะคะตอนนี้เขาเก่งมากต้องยอมรับเขาเก่งมากแล้วก็ทำเงินได้เยอะมากตอนนี้อยู่ในคุกค่ะจะพูดเรื่อง ธุรกิจที่คล้ายๆธุรกิจดังตอนนี้ที่เราทราบกันเนาะ foreign exchange การแลกเปลี่ยนอันนั้นหรือว่าสิเทรดอิหยังก็ตามการค้าหุ้นการอิหยังก็ตาม เขาสิมาโฟกัสตรงนี้คือว่า ถ้าพวกเจ้าเนี่ยบ่ได้บอกว่าให้เล่นเด้แต่ว่ามันก็สิมีช่วงที่ว่าเราสามารถทำเงินได้แม่นบ่ช่วงที่เราที่ไปฟังพญสนธิแล้วบอกแล้วบอกดีดีอืมกันตัดตอนไปเลยทีเนี้ย ที่เมืองนอกก็มีนะคะไม่ใช่มีแค่ตรงนี้ที่เมืองนอกพวกที่อ่าเวลาเราเห็นใช่ไหมคะเวลาที่เขาโชว์ลงอินสตาแกรมหรือว่าอะไรเนี่ยที่ว่ามีแลมโบมีหยังฟูฟ้าหรูหรามีซุปเปอร์คาร์มีหยังจอดอยู่วิลล่าเขานู่นนั่นนี่ส่วนใหญ่มันก็เป็นเงินพวกนี้เด้อืมบ่ซั้นก็สิเป็นยาเสพติดนะคะ อันนี้บ่ได้ร่วมว่าไม่ได้กล่าวถึงนักธุรกิจหรือว่าอะไรนะคะพูดถึงว่า มีมาก หนึ่งในนั้นก็คือแฟนเก่ามาดามไปรยาติดคุกอยู่ที่อัมสเตอร์ดัมค่ะตอนนี้ เพราะว่ามันมีการระดมทุนเขาเขาก่อตั้งขึ้นมา เขามีการระดมทุนขึ้นมา แฟนเก่าฉันตอนนั้นฉันอายุ ยี่ ยี่สิบสาม อืมสิบกว่าปีผ่านมาแล้ว ยี่สิบสามแต่ว่าเราไม่ชอบในไอเดียเขาหรอกเรารู้แล้วว่าเออมันเป็นเงินที่แบบ เราไม่ชอบอะตอนนั้นเราไม่ชอบก็เลยโอเคเลิกกัน แต่ว่าก็เป็นเพื่อนที่ดีคุยให้ฟังทุกเรื่องแต่ทีเนี้ย ไอเบนลี่เนี่ยมันที่จอดเรียงเลยมันที่จอดหาคันสิบคัน อ่าโรลส์รอยส์มันที่จอด อ่ามาเซราติเอียงอ่ะมันที่จอดเรียงไว้แล้วมันก็ปาร์ตี้ซุมือซุมือเนี่ยมันมันเป็นเคสคักอีหลี มันเป็นทุนมันเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรมันระดมทุนไปที่ดูไบ มันเป็นโปรเจกต์คล้ายๆกับว่าการลงทุนที่ดูไบอ่ะสมมติว่าเขาบอกว่าเขาเขาจะเอาเงินไปลงทุนในตึกเขาซื้อจริงเด้บอเป็นบอซื้อเด้แต่ว่าเขาได้เงินคนทั้งโลกเลยโปรเจกต์นี้มันโปรเจกต์ใหญ่มากถ้าพูดปุ๊บเนี่ยเราจะเข้าไปดูใน Google เราจะเห็นข่าวเขาเต็มเลยแต่จะไม่พูด พอ ระดมเงินคนทั่วโลกมาปุ๊บเขาก็ไปซื้อ อัดย่ายซื้อขนมย่ายเขาซื้อตึกเขาลงทุนสร้างนั่นสร้างนี่สร้างนั่นสร้างนี่อยู่ดูไบแล้วก็จ่ายค่าเช่าค่าเช่า return of investment เนาะอ่ะกระจายค่าเช่าบอกว่าอันนี้เช่าแล้วอันนี้คือเครื่องเช่าเองอะแหละเพราะเจ้าบ่รู้หรอกเจ้าอยู่เมืองไทยเจ้าบ่รู้หรอกว่าโปรเจกต์เจ้ามาใส่เช่าใส่มีคนเช่าแท้บ่เจ้าบ่รู้แต่ว่าเขาคืนเงินค่าเช่าก็คือเป็นการค่าเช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 ่าเพราะคนลุ่มเขาลุ่มเขาลุ่มเขาเขาก็เลยปิด ปิดเขาไปสู้คดีในทำนองที่ว่า ธุรกิจที่เขาทำเนี่ยมันยังมันยังไปต่อมันยังไม่ได้มันยังไม่ได้อะไรมันคล้ายๆว่าอ่าฉันยัง ฉันยังดำเนินการอยู่แล้วพวกคุณมา stop เขาจะบอกว่ารัฐบาลมันบอกมามาหยุดหยุดหยุดโปรเจกต์เขาเองนู่นนั่นนี่เขาสิสู้คดีกันไปประมาณนี้ ผู้ชายในบ้านแม่เล่นฟอเล็กแม่แม่นด้วยบ่แม่ อ่าเราไม่ได้เล่นค่ะไปเองก็ไม่ได้เล่นเพราะว่าเราคิดว่า ชีวิตฉันเนี่ยพูดแล้วเนาะถ้าพูดถึงเรื่องการลงทุนพวกนี้แม่จะลงทุนไหมคือฉันเรียนเศรษฐศาสตร์ที่ยุโรปมา ฉันก็เคยเล่นหุ้นก็เคยได้เงินได้ทองเนาะก็คือในสมัยที่เป็นนักเรียนก็ได้วันละหลายหมื่น มันก็โอเคถือว่า ก็พอกินพอใช้แต่ว่ามันก็มีความเครียดเพราะว่าเราเล่นรายวัน นะซื้อมาขายไปเทรด เป็นวันๆก็มีความเครียดเครียดทั้งตอนซื้อแล้วก็ตอนขายเครียดทุกตอนแม่งกูเครียดอ่ะคนอื่นอาจจะเล่นดีเนาะแต่เรารู้สึกว่า เราเป็นคนที่เป็นนักเลงเป็นคนที่ใจใหญ่ด้วยถ้าเล่นไฮโลนางเบิร์ดมือบ่ลูกเล่นไพ่นางเบิร์ดมือเขาคาสิโนนี่บ่มีออก เอารถมาแกออกเอาพ่อแม่มาอันเซิร์นออกคุณแล้วเขาสิได้ออก เอาน้ำมนต์ไปซีดใส่เขาสิออกจากคาสิโนคือเป็นคนที่ ถ้าได้ทำ ถ้าได้ลงทุนถ้าได้อยากจะจับอะไรสักอย่างแล้วเนี่ยไม่ปล่อยแต่เป็นคนแบบนี้บอมบอมสวัสดีค่ะแม่มาดามกะหรี่ อีหยัง ตีฉันเป็นกะหรี่ตี เล่นหุ้นกับเล่นควายอันไหนเลิศคะ มันก็ทำเงินได้ทั้งสองอย่าง เล่นอีหยังก็ทำเงินได้คือกัน แต่ว่ามันอยู่ที่ว่า เรามี limit ยังไง เล่นยังกะเสียคือกัน เธอเล่นผู้ชายเธอก็สิมีฮอต ก็ปวดหัวคือกันเล่นหุ้นกับปวดหัวคือกัน สรุปตราบใดที่เรายังวนอยู่ตรงนี้มันก็จะมีความเครียดพอกัน ก็ต้องบอกไว้ก่อน แต่ว่าการลงทุนถามว่ามาดามไปรยาเล่นไหมไม่ได้เล่นเพราะว่าฉันคิดว่า ฉันนั่งอยู่บ้านตอนนี้ฉันมีความสุข เคยคิดว่าการที่มีชีวิตฟู่ฟ้าหรูหรามันเป็นความสุขแต่เราพอเราเห็นปุ๊บอ่ะเราเคยมีเพื่อนหรือว่าคนรู้จักที่แบบมีความหรูหรามาก แล้วก็ อ่า มันก็ติดโทรศัพท์เล่นนู้นเล่นนี้ ไม่มีความสุขสักอย่างต้องช้อปปิ้งตลอด บรรเทา เอ่อคล้ายๆกับแก้เหงาอะไรเงี้ยช้อปปิ้งตลอดติดช้อปปิ้งกระเป๋าเรียงอยู่เธอแทบมองไม่เห็นกระเป๋าของเธอเลยเพราะว่าเธอซื้อมาแล้วก็อาทิตย์นึงเดือนนึงเงี้ยเธอก็เบื่อเธอก็จะไปซื้ออันใหม่ก็คือมันไม่จบไม่ใช่เราดูแล้วมันดูแล้วมันมันไม่เข้ากับเรานะเราไม่อยากเป็นแบบนั้นแล้วเราเรารู้สึกว่าความสุขแล้วก็ชีวิตดีๆสำหรับเราก็คือหนึ่งการไม่มีหนี้สิน สองการได้ทำบ้านให้พ่อแม่ การได้ดูแลพ่อแม่ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่สร้างบ้านให้พี่ชายสร้างให้ครอบครัวได้ อ่าแล้วก็ ไม่มีภาระไม่มีความปวดหัว คนในครอบครัวไม่ติดยาไม่ติดการพนันไม่ไม่แบบไม่นำความปวดหัวมาให้กัน สามในตอนนี้มีความสุขมากเพราะว่าแค่นั่งอยู่ ฝรั่งที่คุยด้วยนะคะก็คือเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ดูแลเราโดยที่ไม่ได้เจอหน้ากันเลยหลายปีแล้วนะคะคบกันหลายปีแต่ว่าเขาก็ไม่เคยคุยอะไรมากมายก็คือเจอกันอาจจะปีละครั้งหรือว่าสองสามปีครั้งนะคะคือแก่แล้วค่ะเจ็ดสิบแปดสิบแล้วนะคะก็ไม่ทำอะไรไม่ได้แล้วค่ะ เขาอยู่เมืองนอกเขาก็ส่งตังค์มาให้เราคนนั้นก็ take care แล้วนู่นนั่นนี่คือได้ก็คือ ได้เป็นล้านต่อเดือนเราก็คิดว่าเรามีความสุขแล้วเราไม่จำเป็นที่ต้องได้เงินแบบเดือนละหลายๆล้านแบบเป็นร้อยล้านเอ่อเป็นแบบ เข้าไปในธุรกิจเครือเอ่อธุรกิจแบบเนี้ยที่มันแปลกๆอย่างเงี้ยที่ยิ่งมีดารามีอะไรมาโฆษณานี่คือจะจะไม่ร่วมเลยเพราะว่าคิดว่า มันคือโฆษณามันคือ ไฟ ล่อแมลง เราคิดของเราเราก็เลยมีเพื่อน ก็ ขาดทุนยับเยินเจ๊งก็มีอ่าที่ลงทุนเรารู้สึกว่าเราไม่ได้ต้องการเราก็แค่ กินเงินเดือนเป็นล้านๆไป ผู้ชายส่งมาให้อย่างเงี้ยโดยที่ไม่ต้องไปปฏิบัติพัดดีเขาที่อยู่เมืองนอกเพราะเราไม่อยากมีชีวิตอยู่เมืองนอกเราอยู่เมืองนอกมาเป็นสิบปีแล้วมาดามไปรยาอยู่เมืองนอกสิบปีแล้วอ่านเม้นหน่อยแม่จังมวนใส่ล่ะ ใส่มันเขียนด่ากูจีไพเลย แม่คิดยังไงกับการเป็นกะหรี่หน้าฝน ม่วนหลายตีคอมเมนต์จังเสียฮะมาตอบให้มันก่อนมันอยากได้ความรู้ เป็นกะลีหน้าฝนกับมีสองอย่าง กะลีแบบ standard ก็คือทั่วไปย่างตากฝน คืนสองแถวฝนสาดขนตาบี้ปุ๊บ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 ขนตาปลอมรุดจังเสียอันนี้คืออนาถาค่ะเพราะว่ามันเป็นพื้นฐานมันเป็นแบบ กะลีธรรมดา ordinary บ่ได้มีความวิเศษวิโสอย่างนะแต่งตัวไปหัวฟูหาลังคนไปเขาล้านเสริมสวยรีดผมลงทุนรีดผมไปอย่างดีหนาฝนก็สิอาฝนสาดก็สิมีละอองฝนเข้ามาหัวก็สิฟูคือหมอยหมานี่ อ่ะอันนั้นก็สิหากินลำบากแน่ ใส่ส้นสูง ย่างลงทอบ่กล้าไปหมองแพงๆไปหานั่งยืนอยู่หน้าเซเว่นน่ะนำ เฮาก็สิได้ยืนจับแขกอยู่หน้าเซเว่นเฮาก็สิ ได้โซนโฮมแน่สินะมีหมองมีหมองมีร่มบ้างเฮาก็สิได้หลบอยู่ใต้ชายคาบ้าง อันนั้นคือ ordinary ก็คือกะหรี่ธรรมดากะหรี่ทั่วไปกะหรี่บ้านนอก country กะหรี่เข้าใจปะ อันกะหรี่ extraordinary ก็คือบ่ธรรมดามาเหนือเมฆวิเศษวิโสหลายก็คืออัปเกรดไอ้มีรถขับ กะหรี่สั้นดีแน่มีรถเบนซ์พุ่นเด้ เขาบ่ได้ขี่สองแถวบ่ได้ขี่รถเมล์ไปจับแขกเด้ อืม อันนี้เป็น special คือรวย upper class คือเป็นเกรดหนึ่งไปแล้ว เขาสิไป เขาสิไปคืนเขาขับรถเบนซ์ออกเลย เขานัดผู้ชายโรงแรมใดโรงแรมใดเขาบ่ออกมาหายังหากินคือว่าเธอบ่ได้ไปหายืนจับผู้ชายอยู่หน้าเซเว่นบ่ได้หน้าอยู่หน้าปากซอยหนูแลนแตกสวดสวดน้ำกระเด็นใส่รถขับมา สาดใส่เสื้อผ้าเธอเธอเป็นทุกข์อีกแขกก็บ่ได้กลับบ้านฟรีเหม็นกุยข้าว กะลีมีซันปั๊บเขาสิไปถอยรถเบนซ์เลยเธอเฮ็ดได้บ่ล่ะเธอมีรถเบนซ์บ่บอม เธอมีรถเบนซ์หรือยังเธอจะเป็นกะหรี่อ่ะ เธอต้องไปถอยรถเบนซ์ก่อนนะ กะลีเขาขับรถเบนซ์นะ กริ้งกลางหาผู้ชายปัด Tinder แน่อะปัดอะเอื้อนแขกอ่ะไปดินเนอร์กันไหมคะ Let's have dinner at Sheraton ไปดินเนอร์เชอราตันเนาะใกล้ๆนี่ล่ะ ฉันอยู่ซอยสิบเอ็ดเธออยู่ซอยไหน ไปกินเชอราตันเด้อฉันอยากดินเนอร์อยู่นั่น เชงกีฬาตี เพนินซูล่าตี อาเรนเตนโอเคฉันจะขับรถไปเด้อ ขับรถไปป้าบอกว่าฉันใกล้มาฮอดแล้วเด้อเธอถ่ายืนถ่าฉันอยู่ปากประตูเด้ออยากโซ่รถ เป็นยังค่อยใช้รถเบนซ์ในการไปจับแขกรถเบนซ์นี่ทำให้เธอมีคลาส ทำให้เธอดูแพงแขกจากก่อนที่เธอกันขึ้นรถเมล์นี่เขาอาจจะจ่ายเธอห้าร้อยบาทต่อเธอขับรถเบนซ์ไปปั๊บเขาสิอาจจะจ่ายเป็นหมื่น อัพ ค่าโตไปในโตการลงทุนการเป็นกะหรี่ที่ดีที่สุดเธอต้องลงทุนเธอต้องมีนามีไร่เธอขายเลยขายแล้วก็ไปซื้อรถเบนซ์ เธอมีรถเบนซ์ปุ๊บเขาบอกกล้าจ่ายค่าตัวเธอถึงๆหรือเธอสิหรือเธอสิเถียง เธอไปกินข้าวนำผู้ชายเธอมีทองสิบเซนเธอใส่ไปเลย ให้มันรู้เลยว่ามันสิมาให้เงินเธอห้าร้อยพันหนึ่งหรือเธอสิบ่เอา มันดีกะมันต้องซื้อซอยให้ใหญ่ก็เส้นนี้ มันเป็นสัตว์ เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะบอกว่าถ้าอะไรที่มันเวอร์วังเกินไป โปรไฟล์ที่ ต้องการความสนใจมากอะคิดดูถ้าสมมุติว่าเขา ระดับนั้นเนี่ยเขามาแชทกับเรา และเราเป็นใคร เขาถึงจะต้อง มาเลือกเรา เราอย่าไปมั่นหน้ามั่นโหนกนะคะว่า เขาชอบฉัน ฉันคือผู้หญิงที่โชคดีที่จะเข้าไปอยู่ในชีวิตเขาเขารวยมากเขาฝักขับเฟอร์รารี่เขาเป็นเศรษฐี เราอย่าพึ่ง เอ่อ ไปดีใจเพราะว่าการที่เขาโชว์แบบนี้มันคือเอ่อนิสัยของเขา ที่ต้องการให้ผู้หญิงอะวิ่งเข้าหา มันเป็นแครอทเรียกกระต่ายล่อกระต่าย ให้เราคิดแบบนี้ การที่เขาโชว์กับเราแบบนี้แล้วก็พูดโอ้อวดกับเราแบบเนี้ยเขาทำกับทุกคน มีกี่ครั้ง ที่เขาใช้ รถ หรู หรือว่าเรียกว่าซุปเปอร์คาร์ในการไป รับส่งผู้หญิง ไปกินคอนโดเก๋ๆเปลี่ยนหน้าได้ทุกวันเพราะผู้หญิงอยากกระโดดขึ้นรถหรูเขา กินดาราก็ได้กินใครก็ได้ไฮโซจะกินใครก็ได้ขอแค่มีความหรูหรามีความรวยมาโชว์นะแต่ว่าอยากจะเตือนว่าทุกความรวย มีหลายแบบถ้ารวยเพราะว่า ครอบครัวหรือว่าเศรษฐกิจธุรกิจครอบครัวอย่างเช่นลูกหลานเจ้าสัวนู่นนั่นนี่อ่ะครอบครัวเขารวยอยู่แล้วเขามีความรวยนะคะดังนั้นเขาก็จะมี อ่า มี คล้ายๆกับว่าอ่าไลฟ์สไตล์อีกแบบหนึ่งไลฟ์สไตล์ก็อาจจะ อาจจะไม่เหมือนคนที่แบบ ค้ายาแล้วรวยอย่างเงี้ยอ่ะมันต่างกันอ่ะไม่รู้จะพูดยังไงเนาะค้ายาแล้วรวยก็จะแบบวิ่งวับวิบวับทุกอย่างแบบ show off แล้วก็ทำเวอร์เวอร์ไว้ก่อนนู่นนั่นนี่ ให้เราระวังนะ ให้เราระวังด้วยว่าเราจะติดร่างแหไปด้วยสมมติว่าเขาเข้าข่ายเครือข่ายพวกเนี้ยมันก็จะลำบากเราจะอยู่ยากเห็นไหมคะไม่ว่าเราจะโด่งดังแค่ไหนเป็น เอ่อดาราหรือว่าเป็นเซเลบอะไรก็ตามของโลกใบนี้ ถ้าเกิดวันหนึ่งถ้าเขาอยาก จัดการเราเขาทำได้หมด เธอจะร่ำรวยแค่ไหนก็ช่าง มาเฟียเงินดำก็คือเงินดำนะเธอเห็นไหมเงินดำบางอันยังซื้อซื้อใครไม่ได้เลย ยัดใครก็ไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า เธออาจจะเจอตอไงอาจจะเจอแบบ มันพูดยากอะแต่ว่าที่แน่ๆให้ระวัง เช่นรูปโปรไฟล์ในแชทถ้าเกิดยืนโชว์รถหรูอย่างเงี้ยยืนแล้วก็ ยืนอวดรถหรูอย่างเงี้ยฉันจะมองข้ามเลยฉันจะไม่คุยด้วย สู้ซะคุยกับผู้ชายธรรมดา อันเนี้ยอันนี้ให้เลือกดีๆนอกจากเธอจะตกทองอ่ะตกทองเธอก็ต้องระระมัดระวังด้วยเธอก็ทำให้ใน ระดับที่ว่า ฉันกับเธออ่ะแลกเปลี่ยนกันเบาๆอ่าอันนี้ได้ แต่ว่าอย่าให้ถึงขั้นที่ว่า เธอตั้งใจที่แบบ ว่ามันพูดยากอะนอกจากเธอเด็ดจริงอะเนาะอืมตั้งใจให้ท้องหรืออะไรก็ช่างเพื่อที่จะ ได้กับ รวยๆอะพวกรวยๆอะอืมแต่ถ้าได้ก็ถือว่าขอให้โชคดีขอให้มีความสุขแต่ให้คิดเยอะๆ คิดบวกลบคูณหารให้เยอะๆอืม คุณเสกสวัสดีค่ะคุณเสก พรุ่งนี้วันพระอย่าลืมไปทำบุญนะคะเพราะว่าบุญจะส่งส่งเสริมเราทุกอย่างไม่มีใครช่วยเราเราอะไรเราได้พระบุญบารมีกับพระ อีกส่วนหนึ่งบุญที่เราทำเองอีกส่วนหนึ่งวาสนาเราสร้างได้แล้วทำได้ อย่าไปน้อยหน้าใครหมายถึงว่าอย่าไปคิดว่าเราเนี่ยด้อยค่าอย่าไปคิดเราคิดให้สบายสบายเราได้แค่ไหนก็แค่นั้นให้มีความสุขเราก็ทำแล้วก็ลองไปนะคะแต่ไม่ต้องถึงว่าฟู่ฟ้าหรือเห็นชีวิตคนอื่นเพราะว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดนะคะคนเราบางทีเอาอะไรมาลงอย่างเงี้ยเขาแบบ เขามีความสุขเราก็ยินดีในความสุขของเขาแต่เราไม่ต้องไปเป็นทุกข์เพราะว่าเราไม่ได้แบบเขาเราอย่าไปเป็นทุกข์ อ่าให้ดีใจไปชมกระเป๋าเขาคืองามแท้เบิ่งรูปน้ำขาวแค่นั้นเขาอย่าเขาเขาเขาอย่าเป็นทุกข์แล้วเราเราอยู่แบบ สบายสบายเราอยู่แบบอ่ะสมมติไปเลยเป็นแฟนคนหนึ่งเป็นชาวต่างชาติอาจจะอายุเยอะหน่อยแล้วไม่ได้อยู่กับเราไม่เป็นไรเขาส่งตังมา take care เราอาจจะเดือนละแสนสองแสนเราก็อยู่ได้แล้วนะคะเราไม่ต้องไปแบบ เหนื่อยแล้วก็ เข้าไปในสังคมไฮโซหรืออะไรพวกเนี้ยค่าภาษีสังคมมันเยอะเยอะแล้วก็อ่าไฮโซมันก็ยังไงอะคะมันเราไม่รู้อะเนาะถ้าเจอคนดีก็ดีไปแต่ว่าเพื่อนที่ อ่าปาร์ตี้ไปวันๆอะไรอย่างเงี้ยเอาดีๆถ้าเกิดวันนึงเราล้มลงเนี่ยเอาสมมุติเราล้มลงตอนเนี้ย เราอะ ดูซิใครจะอยู่ข้างเราได้บ้างนะคะดังนั้นน่ะมันไม่ค่อยมีหรอกแต่ก็ไม่ไม่ได้ว่ากันนะเพราะว่าเวลาเป็นทุกข์อะ เขาก็ไม่อยากเป็นทุกข์ด้วยเพราะว่าทุกคนต้องดูแลครอบครัว เขาจะรวยแค่ไหนก็ช่างเขาก็หาเงินให้ครอบครัวเขาดูแลกันกับครอบครัวเขานะคะเขาไม่ได้หามาเผื่อแผ่เพื่อนๆทุกคนเราก็ต้องเข้าใจกันทุกคนดังนั้นพยายามอยู่มอมอแม่แม่อยู่ส่วนตัวให้ได้อยู่ให้มีความสุข ค่าภาษีสังคมสูงจริงค่ะค่ะค่ะคุณสงวุฒิใช่ คุณทรงวุฒิจริงค่ะค่าภาษีสูงแล้วก็ ปาร์ตี้อ่ะคล้ายๆปาร์ตี้เป็นวันอ่ะจบอ่ะพรุ่งนี้เหนื่อย พรุ่งนี้สางเมา hangover อ่ะอีกแล้วก็ชวนกันไปนู่นไปนี่อีกแล้วแล้วก็ คือยังไงอ่ะมันมันแล้วแต่นะคนชอบก็คือชอบแต่แต่เราอ่ะไม่ไม่ชอบแบบนั้น เหนือฟ้ายังมีฟ้าใช่ค่ะเดียสันติใช่ค่ะเหนือฟ้ายังมีฟ้าเราแข่งใครมันมันมันเหนื่อยอย่าไปแข่งคนอื่นให้เราอยู่แบบอยู่มุมของเรา มุมที่มีความสุขก็คือมุมเล็กๆมุมมืดๆก็ได้มุมมุม มุมแคบๆก็ได้แต่ต้องเป็นมุมของเรา และมุมนั้นน่ะเราอยู่แบบ แบบแบบเป็นคนตัวเล็กๆแต่รวยๆอ่ะเข้าใจไหม รวยในที่นี้ก็คือรวยความสุขนี่แหละที่ เราหากินได้อยู่ดีมีสุข มีรายได้เข้ามา ไม่เป็นหนี้เป็นสิน มีหนี้ก็ต้องพยายามเคลียร์เคลียร์น้อยเคลียร์มากก็ว่ากันไปแต่แต่ก็ต้องเคลียร์ต้องเอาคืนให้เขาไม่งั้นดวงเราจะไม่ดีนะคะ ดวงจะไม่ดีถ้าเราเป็นหนี้เราไม่คืน เราอยากดวงดีวาสนาดีเราต้อง ปลดล็อกความ ขุ่นเคืองจากเจ้าหนี้ที่มีต่อเรา เขาคิดถึงเงินเขาทุกวัน เขาอาจจะสาปแช่งเราก็ได้บางคนเจ้าหนี้ ที่เขาแบบให้ตังเรามาแล้วเราไม่คืนนะเขาสาปแช่งเราได้เขา เขาแบบเผาพริกเผาเกลือก็ได้นะคะบางคนอ่าฮะไม่ใช่ทุกคนจะมาแบบเออกูท่านมึงไม่ใช่ทุกคนจะเป็นแบบนี้นะคะยายคอยเป็นเอด เออเป็นเอดก็ไปกินยาไปหายาไม่กินไปเอดเชยแล้ว เอดเขาผลิตยาแตกตึมๆอยู่บ่อื่นบ่อยากไปเลือกกินปุ่นอ่ะ เป็นเอดก็จะคิดอย่างยากมันสมัยใหม่แล้ว ฝีดาดลิงบุญเป็นตาย่าน เอดเขามียาของเขาแล้วเธอจะไปอะไร ช่วงนี้อกหักค่ะแม่พยายามทำจิตใจให้สงบอยาก move on และหาผัวใหม่ค่ะน้องฟางเหนียง น้องฟาง เอ่ออยาก move on และหาผัวใหม่ มันจะเกิดขึ้นแน่นอนถ้าเราต้องการแบบนั้นเราจัดสรรได้ เราเลือกได้ทำไมมันจะไม่เกิดขึ้นเราอยากทิ้งคนนี้เราอยากลืมอดีตเรามันเป็นไปได้แน่นอน มันเสกได้ ไม่ยากเลย แค่ว่าวันนี้อะ เริ่มต้นด้วยการนอนหลับให้พอแปดชั่วโมงก่อนเธอต้องไปฝึกการนอนก่อนนะทำได้อาทิตย์หนึ่งเธอจะฟื้นเป็นคนใหม่เลยแปดชั่วโมงอ่ะหนูเข้ากะตอนเช้านี่ค่ะแม่นอนไม่ทันเธอก็ต้องเข้านอนแต่หัววัน เธอนอนให้ครบแปดชั่วโมงดื่มน้ำทานอาหารทานของอร่อยๆเธออยากทานอะไรเธอทาน นะเธอแต่งตัวใหม่ ตัดผมทรงใหม่ ทำสีเล็กๆน้อยๆเสื้อผ้าใหม่กลิ่นน้ำหอมเธอเปลี่ยนเธอเปลี่ยนแค่นี้ ทั้งหมดให้ติดต่อกันหนึ่งอาทิตย์ เธอจะเห็นความเปลี่ยนแปลงพลังเธอจะมาแล้วแต่เธออย่าลืมแผ่เมตตาให้เขาให้คนคนที่ทำให้เธอ เสียใจเธอแผ่เมตตาให้เขามากๆแผ่เมตตาเช้าเย็นเช้าเย็นเช้าเย็นเรียกชื่อนายนี้นามสกุลนี้นึกถึงหน้าเขาขอแผ่เมตตาให้เขาหมดกรรมหมดเวรกับเขาเธอตัดตรงนี้เธอทำหนึ่งอาทิตย์เธอจะเป็นคนใหม่ทันทีเธอลองเจอกันหลังไมค์ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย